คุณหมิงนี่ปกติเป็นคนเจอผีอยู่เป็นประจำไหมคะ
ก็ เมื่อก่อนน่ะค่ะ จะเจอบ่อยๆได้ทั้งแบบ แต่ว่าไม่ได้ชัดเจนเหมือนครั้งเนี้ยค่ะครั้งนี้จะ
อ่าครั้งนี้ก็คือหมายถึงเรื่องที่เอามาฝากเราในวันนี้เพื่อนของพ่อใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
มาเริ่มเลยดีกว่าคุณหมิงเรื่องราวเป็นยังไงคะ
มา
ค่ะก็เรื่องมันตั้งแต่20กว่าปีที่แล้วนะคะ
อืม
เป็นบ้านที่ต่างจังหวัดเนาะแล้วช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่หัวค่ำแล้ว ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะมันก็จะมืดเร็วใช่ไหมคะฟ้ามันก็จะมืด
ค่ะ
เนาะตอนนั้นน่ะค่ะอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงมีรถ มาหาที่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็เหมือนรถเนี่ยได้ยินเสียงว่ามาจอดอยู่หน้าบ้าน
อืม
ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เดินออกไปดูนะคะ มีพ่อเดินออกไปดูก่อนว่า ใครมา
อืม
ทีนี้สักพักใหญ่เลยอะค่ะถึง เดินออกไป ที่หน้าบ้านนะคะ ก็เห็นว่ามี เพื่อนพ่ออะค่ะเขาก็มานั่งคุยกับพ่อ สองคน
อืม
อยู่ศาลาที่บ้านอีกฟากหนึ่งของบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ ยังมองไปที่รถ ซึ่งรถเนี่ยค่ะมันจอดคือบ้านตัวบ้านกับหน้าบ้านมันไม่ได้ไกลกันมาก มันยังพอเห็นรถเนี่ย ชัดเจน และรถเนี่ยค่ะมันจอดอยู่ตรง ประตูรั้ว ที่แบบยังมองเห็นที่หน้ารถชัดเจนใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีเสาไฟที่มีไฟส่องสว่าง มากระทบ ตรงหน้ารถใช่ไหมคะ
ค่ะ
ณตอนนั้นน่ะคือเราก็เห็นสภาพรถเป็นรถกระบะเนาะ รถกระบะที่สมัยก่อนมันสามารถนั่งได้3ที่นั่งใช่ไหมคะ ทีเนี้ยไฟอ่ะมันก็ส่องเห็นที่หน้ารถชัดเจน ทีนี้เราเห็นมีคนนึง เนี่ยค่ะ เขาอ่ะก็นั่งอยู่ ตรงกลางเบาะรถ
อืม
เป็นผู้ชาย หน้าตาเหมือนคนปกตินี่แหละค่ะก็คือ เฉยๆใส่ชุดเหมือนสุภาพ ไม่ได้อะไรอะค่ะไม่ได้มีอะไรผิดแปลก
อืม
ทีนี้เราก็มองไปว่าเอ๊ะเขาเป็นใคร พยายาม ชะโงกไปดู ทีนี้เขาก็ เหมือนหันมามอง เราคือสายตาประจันหน้ากันนะคะ
อืม
ลักษณะเขาแบบนิ่งๆไม่ได้กระพริบตานะคะเหมือนเรามองกันแบบ ต่างคนต่างมองแบบนิ่งๆ เหมือนคนไม่มีความรู้สึกอะค่ะ
อืม
มองเฉยๆตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดกลัวหรืออะไรนะคะไม่คิดว่าเป็นก็คิดว่าเป็นคนเนี่ยค่ะ ทีนี้ เอ๊ะเราก็สงสัยนะคะว่าทำไมเพื่อนพ่อถึงไม่เข้าบ้านเนาะ ทำไมนั่งอยู่หน้ารถแล้วมองเราด้วยสายตานิ่งๆแบบ แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ยังไม่ดันได้ไปถามแม่ก็เดินออกมาจากในบ้านพอดี
ค่ะ
ก็เลยถามแม่ว่าแบบ ทำไมเพื่อนพ่อที่นั่งอยู่ตรงหน้ารถเนี่ย เขาอะไม่ลงมา แม่ก็อ่ะตอนนั้นแม่ก็เห็นเหมือนกันนะคะ เขาก็มองมากลับมาเหมือนเดิม แม่ก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไม ไม่ลงมา คือก็กำลังจะเดิน ยังไม่ทันได้เดินไปเรียกอะค่ะให้เข้าบ้าน
อืม
สักพักเพื่อนพ่อที่คุยกันอยู่สองคนในบ้านตรงศาลาที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เขาก็กำลังจะกลับพอดีเขาก็เดินมาที่มาหาก็เลยยังตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถามอะไรเพื่อนพ่อเขานะคะ
อืม
ก็ยังว่าคนนี้อะไรใครหรือเปล่าก็คือลากลับกันปกติ ทีนี้สายตาเราเองอ่ะก็ยังมองไปที่รถ ซึ่งลุงคนนั้นน่ะเขาก็ยังนั่งอยู่ตรงกลางที่เดิม
อืม
ไม่ไปไหน สองคนเพื่อนพ่อเขาก็นั่งสองข้างคนขับแล้วก็อีกฝั่งซ้าย ก็นั่งอยู่ที่เดิมแล้วก็รถ ก็กลับ ไป เขาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม เหมือนเดิมนะคะ
อืม
ทีนี้พอกลับได้สักพักหนึ่งด้วยความสงสัย ว่าเอ๊ะ เขาเป็นใครเอ๊ะ ทำไมถึงแบบเอ๊ะทำไมลุงเขาถึงไม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็พอจะจำได้ว่าลุงคนเนี้ยคือเคยมา ที่บ้านเราเรื่อยๆนะคะ
อืม
ทีนี้ก็ถามพ่อว่าเออเนี่ย ทำไมนะ ลุง ทำไมเพื่อนพ่อถึงไม่ลงมาจากรถ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออทำไมเขานั่งอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าบ้านสักที แล้วทีนี้พ่อก็เลยบอกพ่อก็ สักนิ่งไปสักพักหนึ่ง ทีนี้พ่อก็บอกว่าเออเขามากันแค่พ่อเพื่อนพ่อมาแค่สองคนนะเราก็บอกอ่ะก็ลุงคนนั้นน่ะที่แบบ มาหา เราเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเออเขาก็นั่งอยู่นะทีนี้พอเริ่มแบบคือสีหน้าแปลกๆ <laughs> ก็นิ่งไปสักพักแล้วก็บอกว่า เออถ้าลุงคนเนี้ย เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
อืม
อืม ก็เลยแบบตอนนั้นก็ตกใจ ว่าแบบโอ้โห คือตอนนั้นไม่รู้ว่าลุงเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ก็แบบตกใจว่าเอ้ย เห็นชัดขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สีหน้าคือตอนนั้นได้แต่ไม่ได้กลัวนะคะแค่ตกใจแล้วก็ยังคงคิดว่าตอนนั้นแค่แบบ คิดว่าเออลุงเขาคงคิดถึง คงอยากจะเข้าบ้านคือสีหน้าลุงเขาว่าแบบ เหมือน เศร้าๆอะค่ะ นิ่งๆอะเหมือนคนที่แบบ ไม่อยาก คือคิดว่าลุงเขาคงยังไม่อยากตายอะค่ะ คง
อืม
อืม
ถึงแก๊งเพื่อนที่แบบเคยมาคุยเฮฮาแต่แบบ ไม่สามารถที่ทำอะไรได้คิดว่า คงอยากเข้าบ้านแต่คงเข้าไม่ได้อาจจะเป็นแบบเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ไม่อยาก ให้เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วคุณหมิงได้ถามคุณพ่อไหมคะว่าคุณลุงเขาเสียชีวิตเพราะอะไรอะคะ
น่าจะเป็นโรคประจำตัวค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
วันที่คุณหมิงเจอคุณลุงที่อยู่ในรถที่จอดอยู่หน้าบ้านน่ะ จังหวะนั้นที่เจอเนี่ยได้ย้อนความกับคุณพ่อไหมฮะว่าคุณลุงเขาเสียไปนานแล้วหรือยัง
เออยังไม่นานค่ะ น่าจะ น่าจะเดือนยังไม่ถึงเดือนดีด้วยอะค่ะ
อืม
อืแต่นั่นก็คือครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่สามารถยืนยันได้ว่าเฮ้ย นั่นไม่ใช่คนนั่นคือวิญญาณนั่นคือคนที่เคยมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วรถคันนั้นก็คือเป็นรถของเพื่อนคุณพ่ออีกสองคนเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นรถของเพื่อนของพ่ออีกสองคนแล้วสองคนนั้นเขาก็ไม่เขาก็แบบมากันแค่สองคนจริงๆเหมือนเขาก็แบบบอก
อา อืมๆ แต่เขาก็ไม่ได้เจออะไรในรถคันนั้นเหมือนที่เราเห็นใช่ไหม
ไม่ได้เจอค่ะ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลยกดตรงนี้นะกดตรงนี้นะกดด้วยนะครับกด
รวยเพีย ง
subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X